และอุ๊งอิ๊งคราวนี้ก็ไปวีนนักข่าวนักข่าวเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่กับทำเนียบรัฐบาลเขารักกันนี่นะครับรู้ที่มาที่ไปเขารักยิ่งกว่าพวกเดียวกันคือเขารักประเทศ พอไปเหวี่ยงใส่นักข่าว นักข่าวก็บอกไม่มีปัญหา นะนี่คือสัญญาณอันตรายนะครับ ของอุ๊งอิ๊งนะครับเมื่อนักข่าวไม่เอาด้วยสื่อมวลชนเนี่ยไม่เอาด้วย คงเป็นคำตอบนะ ว่ารัฐบาลนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายและอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของอุ๊งอิ๊งเหวี่ยงใส่นักข่าว และนักข่าวก็ทำหน้าบึนปาก <laughs> หลายรอบซึ่งอุ๊งอิ๊งก็แสดงความไม่พอใจ
ขอสอบถามหน่อยท่านนายกมองว่ามันมีขบวนการสมคบคิดกับคนกัมพูชาเพื่อปิดไฟชายแดนเพื่อหวังผลทางการเมือง
ขบวนการสมคบคิดกับใครนะคะ คนไทยกับกัมพูชาค่ะ ไม่คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าไม่มีแบบนั้น
นายกอยากจะชี้แจงกรณีหนึ่งไหมคะที่ในโซเชียลเขาโจมตีนายกเยอะเลย
ว่า
ท่าทีของนายกในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไปผูกโยงกับว่า ศัตรูของนายกทะเลาะกับคนสนิทของท่านฮุนเซนนะคะ
คืออย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำไม่เถียงเลยค่ะ ว่าเป็นมิตรกัน ซึ่งดิฉันคิดว่า ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่า นะคะก็ทุกคนมีเพื่อนได้นะคะแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนทะเลาะกันหรือเพื่อนไม่เข้าใจกันเราปรับความเข้าใจถูกไหมคะ มันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องนู้นนี้เรื่องการค้าอะไรก็ตามเราคุยกันยกหูกันได้ นั่นคือสิ่งที่ทำตลอดไม่ใช่กับแค่กัมพูชาเท่านั้นมาเลก็ทำประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนทำหลายประเทศมากนะคะที่คุยตรง แต่ถามว่าถ้าเรามีปัญหาจริงๆที่มันรู้สึกเนี่ยว่า เพื่อนวันนี้ทะเลาะกันแต่ว่า ฉันขอบ้านเธอได้ไหม มันไม่มีเพื่อนคนไหนจู่ๆโอ้ได้จ้ะให้บ้านกันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือจะต้องบอกว่า เราเพื่อนก็คือเพื่อนความสัมพันธ์อันดีไหมมีจริงๆและตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเรื่องของความไม่สงบเนี่ย ตัวดิฉันกับท่านนายกก็คุยกันว่าเราจะไม่วันนี้เราจะไม่จะถอยความรุนแรงนะจะไม่ปะทะกันซึ่งก็ท่านก็ให้ความร่วมมือจริงๆนะคะณวันนั้นเสร็จทีนี้เนี่ย หน้างานพอมีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ระดับเราเองเนี่ยยังไม่ทราบแต่หน้างานทราบแล้วเขาก็จัดการกันในฐานะของหน้างาน นะคะฟังอยู่ไหมคะ ค่ะค่ะก็เนี่ยนะคะบอกว่าต้องจัดการกันอย่างนั้นนะคะก็คือมันต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย
เข้าใจว่าหลายเรื่องก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เรื่องของกระบวนการต่างๆแต่ว่ามันก็มี ข้อเสนอแนะจากที่พรรคมา
ค่ะ
ท่าทีของรัฐบาลก็ดูนิ่งไปควรที่จะปรับยุทธศาสตร์เชิงรุกไหม
ค่ะ
เรื่องของการปิดด่านชายแดนเพื่อเป็นการตอบโต้บ้างค่ะ
ค่ะคืออันนี้เนี่ยเราดูในเรื่องของความสงบสุขว่าถ้าปิดด่านจะเกิดความรุนแรงขึ้นไหมนะคะจะเกิดโทษหรือจะเกิดคุณอย่างไรบ้างเรื่องนี้ปรึกษากับทางทหารตลอดนะคะว่าควรจะ move ยังไงบ้างหน้างาน อุณหภูมิประมาณไหน นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุยกันตลอดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่ออกแถลงการตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะก็คือได้คุยกันของต่างประเทศ ของกระทรวงต่างประเทศด้วยของทางรัฐบาลด้วยทางทหารด้วยคุยกันว่าเราควรจะออกแถลงการแบบไหนเพื่อให้ประชาชนรับทราบว่าเราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและเราพร้อมที่จะคุยกับต่างประเทศด้วยสันติวิธีอันนี้คือแมสเซจแล้วคือใจความหลัก นะคะที่จะเกิดขึ้น
แต่ท่าทีของท่านฮุนเซนและก็ท่านฮุนมาเน็ตมันไม่ที่ออกมา
ค่ะ
มันไม่ค่อยสอดคล้องกับที่นายกพูดเลยว่าเขาจะเจรจา
ค่ะก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องยืนยันไงคะว่าถ้าเขาออกมารุนแรงสมมุติว่าทุกคนอ่านว่ารุนแรงแล้วเรารุนแรงกลับ ถามว่าสันติวิธีจะเกิดหรือไม่ ถูกไหมคะแต่ถามว่าเราเตรียมรับมือไหมเตรียมแน่นอนค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราเลือกได้เราเลือกสันติวิธีและวันนี้ยังเลือกได้ค่ะ
เขาล้ำมาแล้วนะคะ
ค่ะ หน้าได้ไปดูหน้างานยังคะเดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ นักข่าววันนี้ดุจังเลย ยังไงนะคะ
อุ๊งอิ๊ง get out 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 อุ๊งอิ๊ง get out
เตรียมเป่าเค้กนะครับ
สุขสันต์วันเกิดคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อดังๆค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับเอาทุกคนใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ สุขสันต์วันเกิดครับณัฐวุฒิ
แสนยานุภาพของกองทัพไทยลำดับที่ 25 ของโลก และเป็นประเทศที่ผลิตอาวุธใช้เองเป็นบางส่วน และได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกองทัพ อย่างเช่น โดรนโจมตีทิ้งระเบิดไร้คนขับ โดรนสอดแนมไร้คนขับ โดรนลาดตระเวนติดอาวุธ เป็นฝีมือคนไทยผลิตเอง ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักแสนยานุภาพบางส่วนของราชาแห่งสนามรบ ถือว่าเป็นหมัดเด็ดของกองทัพบก ซึ่งทำเอาฝ่ายตรงข้ามผวามาแล้ว ซีซ่าปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรผลิตโดยฝรั่งเศสติดตั้งบนรถบรรทุกหุ้มเกราะสามารถเคลื่อนที่ได้บรรจุกระสุนได้ 18 นัดอัตราการยิง 6 นัดต่อนาทีมีระบบจัดการยิงด้วยคอมพิวเตอร์สามารถยิงได้ไกลประมาณ 42 กิโลเมตรการบรรจุกระสุนกึ่งอัตโนมัติสามารถติดตั้งระบบและพร้อมยิงได้ภายใน 2 นาทีเมื่อปี 2554 ทำเอาฝ่ายตรงข้ามผวามาแล้ว M758 ปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรผลิตในประเทศไทยผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศอิสราเอลยิงไกลสุดประมาณ 40 กิโลเมตรอัตราการยิง 6 นัดต่อนาทีมีระบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้ตั้งปืนในมุมที่ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วยังมีระบบตั้งปืนแบบแมนนวลเพื่อเป็นระบบสำรอง M198 Howitzer ขนาด 155 มิลลิเมตรปืนใหญ่ลากจูงหรือขนย้ายทางอากาศได้ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาอัตราในการยิง 4 นัดต่อนาทียิงไกลสุดประมาณ 30 กิโลเมตรสามารถยิงต่อต้านปืนใหญ่และสิ่งกีดขวางด้านหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีสามารถย้ายที่ตั้งยิงได้อย่างรวดเร็ว GHN 45A1 ขนาด 155 มิลลิเมตรปืนใหญ่แบบลากจูงผลิตโดยออสเตรียอัตราการยิง 7 นัดต่อนาทียิงไกลสุดประมาณ 40 กิโลเมตรสามารถโจมตีเป้าหมายควบคุมพื้นที่กว้างด้านหน้าโดยไม่ต้องย้ายรางปืนบ่อย M019A5 ขนาด 155 มิลลิเมตรปืนใหญ่อัตราจรสายพานซึ่งมีประสิทธิภาพสูงผลิตโดยสหรัฐอเมริการะยะยิงไกลประมาณ 30 กิโลเมตรอัตราการยิง 4 นัดต่อนาทีเป็นอีกหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพบกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งหมัดเด็ดของกองทัพบกปัจจุบันกองทัพได้มีการผลิตอาวุธใช้เองเป็นระดับต้นๆของเอเชีย
ในขณะที่ใครต่อใครหลายคนกำลังเรียกร้องสิทธิของตนเอง แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิใดๆเลย ตำรวจตระเวนชายแดน
ដែនដីខ្មែរប្រែថាសវណ្ណភូមិខ្មែរគ្រប់ភូមិរមណីយានស្ថានរៀងរាបតមកតាំងពីបុរាណ
1 2
ខ្មែរគ្រប់ប្រាណសមាគមសាមគ្គី
1 2
ថ្ងៃមួយមានសត្រូវមកទូសារាយ
1 2
ខ្មែរគ្រប់កាយសឹងចិនបដូរជីវី
1 2
តែសង្គ្រាមឈាមស្រក់លើប្រតិពី
1 2
អោព្រះភូមិរិនចរងអង្គា
1 2
កម្ពុជាឯករាជ្យបានគ្នាពីទុំ
1 2
ខ្មែរបានសងទាំងអងគ្រប់អាត្មា
1 2
សូមទេ
ញឹមណាតប្រុសស្រូវហ៎ប្រុសស្រូវប្រុសស្រូវឆាប់អស់
ខ្លាំងអីតែគេយើងក៏មានដែរសៀវាឃើញវាញើតិចទៅសៀងមកស្អីមានតែវាគុំតែផុសទីតាំងឲ្យលៀនឋានកន្លែងឈរជើងឲ្យវាឃើញបានហើយបងប្អូន។
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ครับ
ของกระทรวงกลาโหมท่านต้องได้รับรายงานตรงนี้มาอย่างโดยตรงแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ต้องตอบให้ชัดเจนว่าผมรับรายงานตรงนี้มาเรียบร้อยว่าทางทหารเขมรเนี่ยทหารกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาเกิน200 เมตรเดี๋ยวผมจะลงไปดูในพื้นที่ว่ามันลุกล้ำมามากน้อยขนาดไหน
อืม อืมอืม
ถ้าผิดกฎกติกาที่เรามีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่างไทยกัมพูชาต้องมีการดำเนินการต่อไปต้องมีการเจรจาให้ถอยออกไป
ก็ อา ก็คือตอบแบบนี้
ต้องตอบแบบนี้ต้องตอบแบบให้ชัดเจนออกมาเป็นชัดถ้อยชัดคำเรื่องที่ว่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดินแดน
อืม ครับ
มันเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยของประเทศ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาตอบแบบ ไม่ค่อยแคร์สาธารณะอะไรเงี้ย
อืม
คือมันจำเป็นครับจะต้องบอกท่านถ้าพอนักข่าวก็คง
ครับ
เนาะพี่นักข่าวคงรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้200 เมตรชนะ
เออๆๆ
แล้วไม่ชวนไปก็บอกไม่เป็นไรไม่ไปก็ได้
เออ
ไม่อยากไปอยู่แล้วล่ะแต่คุณในหน้าที่ของคุณเนี่ยในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารคุณต้องบอกมาชัดเจน
อืม อืม
พี่น้องประชาชนทั้งประเทศกำลังรออยู่
ครับ
ทำไมเราถึงต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้ไอ้เรื่องชายแดน30 จุดเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชามันเป็นการกรณีพิพาทมาอย่างยาวนานมากกว่าครึ่งศตวรรษ
ครับ อืมๆ
เพราะฉะนั้นเขาก็พูดคุยกันทะเลาะการร้องเพลงชาติเนี่ย
คือมันก็มีมาตลอด
มีมาตลอดทำไมถึงดึงประเด็นตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ในสภาเราเหลือเวลาแค่ไม่เกิน2
อืม
ปีคุณอ๊อฟ
ครับ
มันจะต้องผ่านการอนุมัติ OCA ภายใน2 ปีนี้ผ่านจบเลยนะจบดิว ถ้าไม่ผ่านเข้ารัฐบาลหน้ารัฐบาลหน้าจะเป็นใครใครจะรู้ได้แล้วมันมีหลายๆเรื่องที่ผมพูดไปครั้งแล้วคือฟูนันเตโชที่จะเข้าตัดจังหวัดแกบเข้าไปถึงที่พนมเปญ
ครับ
เรือท่าการเดินเรือสมุทรจะเข้ามาต่างๆนานาทุกอย่างมันสอดรับกันทั้งหมดในอ่าวไทยของเรานั่นคือขุมสมบัติครั้งยิ่งอันยิ่งใหญ่ของรัฐบาลของสองประเทศนี้เป็นการดิวปีศาจที่ว่า
อืม อืม อื
distraction การดึงความสนใจไปจุดอื่น
ม อ้าว
แล้วอาจจะมีเรื่องนี้
อ๋
แล้วอย่าลืมนะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆเงินมหาศาลเป็นล้านล้านบาท
ครับครับ อืมอืมอืม
แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับการค้าชายแดนการค้าข้ามแดนการค้าผ่านแดน
อืม
ระหว่างไทยกัมพูชาแต่ละปีแต่ละปีนี้จะมีเงินประมาณสักมากกว่า 300,000 กว่าล้านบาท
ครับ
ที่จะลงไปที่สามารถหาได้
อืม
ถ้าข้อพิพาทตรงนี้ออกมามันจะกระโดดขึ้นไปอีกเกือบเท่าตัว 500,000 กว่าล้านบาท
อืม
เราลืมไปตรงนี้หรือเปล่าว่าสมมติกัมพูชาบอกว่าอ่ะมีข้อพิพาทตรงนี้เอาอย่างนี้แล้วกันจะแก้ไขตรงนี้เอา OCA มาพูดด้วยได้ไหม
ไล่ข่าวให้แฟนๆช่อง 13 ฟัง ตอนนี้ต้องติดตามข่าวสารให้ทันข่าวนะครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่าเราเสียดินแดนไปแล้วอ่ะ ท่านยังไม่รู้เลย เสียดินแดนไปแล้วครับ เพราะว่าไอ้เขมรหาอะไรเนี่ยที่มันบุกเข้ามาเนี่ย มันบุกเข้ามาขุดสนามเพลาะล้ำเข้ามาในเขตเราตั้ง500กว่าเมตร สนามเพลาะล้ำเข้ามา100กว่าเมตร แล้วมันไม่ถอยอ่ะ แล้วมันอยู่เลยก็แปลว่าเราเสียดินแดนแล้วไงล่ะครับ เห็นไหมครับมาถึงท้าเราเหยงเหยงเหยงจะไปศาลโลก วันนี้บ้านเมืองวิกฤต นักการเมืองที่บริหารไร้ความสามารถ มีการทุจริตมโหฬารเหตุการณ์โลกลุมเรา คนไทยจะอยู่ยังไงครับ คำตอบก็คือว่า สงสัยจะเดสมอเร่หงิกมากล้องด้องกันหมดอยู่แต่เฉพาะพวกมันล่ะครับเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไม่ได้เล่าอะไรนะครับเขมรบุกเข้ามาออกข่าวกันอุตลุดบอกไอ้ฮุนเซนบอกไม่ได้ไม่มีถอนเราจะต้องบุกเข้าไปไอ้ฮุนเซนผู้พ่อไอ้ฮุนหมาเน็ตผู้ลูกบอกเฮ้ยไม่ได้เราจะต้องเอาไปขึ้นศาลโลกขึ้นมาศาลโลกก็ถามว่าวันนี้ เขา แถลงการเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนั้นอย่างนี้ของเราไม่มีเลยนะครับยังไม่ได้เรียกประชุมความมั่นคงเลยในภูมิตำมาไปไหนภูมิตำมาทำไมไม่เรียกว่าอุ้งอิงไม่รู้เรื่องก็เรียกเองดิทำไมไม่เรียกคุณต้องเรียกแล้วเรียกสภาความมั่นคงอะไรทั้งหลายแหล่มาแล้วไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยเขาไปถึงไหนแล้วไปดูแลฟอร์มูล่าวัน โอ้ยนักวิชาการดังๆอาจารย์สุรชาติเขาออกเขาบอกว่าไงขอร้องเถอะครับซอฟต์พาวเวอร์แล้วหยุดไปก่อนนะครับเอาเนี่ยจะเสียดินแดนอยู่แล้ว ภาษีสหรัฐ tariff ก็จะแย่แล้วรีบมาก่อนเถอะครับมันจะไม่ไหวแล้ว ก็จะมัน กลายเป็นว่า ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อให้ท่านได้บริหารแบบ ลุ่มลุ่มดอนดอนเหรอครับ วันนี้ใครเป็นนายกของประเทศไทยตอบไม่ได้แล้วครับ เพราะนายกตามนั่นก็ต้องเป็นแพทองธารแต่คนสั่งการก็น่าจะเป็นผู้มีบารมีนอกระบบใช่หรือเปล่าก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับแต่วันนี้เขาใส่แหลกในภูมิธรรมก็ออกมาอย่างเดียว อดทนห้ามไม่ให้โต้ตอบอย่างนั้นอย่างนี้จนเด็กๆที่เป็นทหารมันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วให้เราอดทนเขาล้ำเข้ามาก็อดทนบุกเข้ามายึดเมืองไทยไปแล้วมึงก็จะให้อดทนอีกเหรอไอ้ภูมิธรรมมึงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไทยนะเว้ยมึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชานะบอกก่อนนะเว้ยเนี่ยจะปลดแม่ทงแม่ทัพเขาอุตลุดหมดเลยเตือนก่อนเลยนะ เตือนก่อนเลยนะแม่ทัพอ่ะเขาประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบได้เลยนะครับแต่ภูมิธรรมประกาศไม่ได้นะผบ.รบ.ประกาศกฎอัยการศึกได้ทั้งประเทศนะครับประกาศกฎอัยการศึกก็งานนี้แหละสนุกเลยล่ะครับ ฝ่ายการเมืองก็อยู่ใต้ทหารเลยแล้วก็เราก็เกลียดทหารเกลียดทหารแต่วันนี้ผมก็เห็นว่าทหารกันเยอะก็ทนเซ็งมานานแล้วก็เนี่ยก็เห็นว่าวิโรจน์เนี่ยค่อยออกมาพูดหน่อยวิโรจน์บอกว่านี่แหละจะเข้าใจแล้วว่ามีทหารไว้ทำไม
สรุปแล้วเนี่ย แพทองธาร ชินวัตรและภูมิธรรมเวชยชัยเป็นไส้ศึกให้กัมพูชาหรือไง สรุปแล้วคุณเป็นไส้ศึกให้กับ ประเทศกัมพูชาใช่ไหม เพราะก็เสนอยุทธวิธีในการที่จะเป็นอำนาจสูงข่มในการเพื่อกดดันทางการทหาร ก่อนหน้านี้ แม่ทัพภาคที่สองเขาก็เคยเสนอว่าจะปิดบริเวณทางขึ้นบริเวณปราสาทตาเมืองคม หรืออย่างน้อย เขาไม่ปิดพี่น้องประชาชนแต่ปิดไม่ให้ ทหารกัมพูชาเดินขึ้นมาแบบลอยๆได้ใส่เครื่องแบบมาได้ รัฐบาลเองก็ปฏิเสธไปในเรื่องนี้ ตอนนั้นนี่พอเราอ่อนแอให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เราทำตัวเหมือนสุภาพบุรุษในสนามรบเนี่ย เราอ่อนแออยู่เรื่อยๆ ไม่แสดงภาวะการกดดันไปยัง กัมพูชากันบ้างเขาก็ได้ใจ เขาก็จะใช้สถานการณ์ของประเทศไปหาเสียงในประเทศของเขา เราจะยอมให้เขาเอา ประเทศไทยเป็นเครื่องมือ แน่นอนทุกคนบอกว่านี่คือสถานการณ์สมประโยชน์กันระหว่างทักษิณกับฮุนเซนฮุนเซนก็จะได้สถานการณ์นี้ในการปลุกระดมคนของกัมพูชา เราต้องแสดงความเด็ดขาดว่าอย่าเอาประเทศไทยไปเป็นเครื่องมือของฮุนเซน นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือสิ่งที่ต้องตอกย้ำแล้วก็ย้ำกันให้ชัดๆทางการทหารว่า เดี๋ยวมันจะตกเป็นเครื่องมือของกัมพูชาไม่งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเขาก็จะทำอีกกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะติดใจทำอยู่แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ โดยใช้เงื่อนไขทางชายแดนเป็นตัวปลุกระดมคนของเขา เรานี่กล้ามเราใหญ่กว่าเขาเยอะ เอาพูดกันง่ายๆ กล้ามหมายถึงว่าความมั่นคงของประเทศสัญญานุภาพยิ่งใหญ่กว่าเขาเยอะ แต่เราทำตัวเล็กกว่าเขา ไอ้เรานี่หมายถึงว่ารัฐบาล ไปทำตัวเล็กกว่าฮุนเซน ไปทำตัวเล็กกว่าซุนมาเน็ต มันก็เลยต้องแพ้ในเชิงการเมืองการทูต ระหว่างประเทศการทูตระหว่างสงครามเนี่ยสำคัญมากพี่น้องครับไม่ต่างจากการใช้อาวุธไม่ต่างจากการใช้กำลัง แต่ไทยไปทำตัวอ่อนแอให้เห็นก่อน วันนี้รัฐบาลแทบจะไม่พูดเรื่องบริเวณชายแดนคนที่ออกมาพูดคือ โฆษกกองทัพบกไทย คำพูดของโฆษกกองทัพบกเนี่ย มันต้องเป็นคำพูดที่ภูมิธรรมต้องพูดต้องเป็นคำพูดที่แพทองธารต้องพูดแต่วันนี้ฝ่ายการเมืองไม่กล้าที่จะพูดเรื่องแบบนี้
ดูครับดูดูครับดูครับ ก็ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วครับ ขออนุญาตครับ
กำลังใจ เต็มเปี่ยมครับพี่น้อง พี่น้อง บ้านเฮา ร่วมโดยช่วยกัน เอาของ มาให้ พี่ๆน้องๆทหาร ร่วมโดยช่วยกันเป็นของกินหลายๆอย่างพวกน้ำ สุดยอดเลยพี่น้อง ทุกคนสามัคคีกัน สุดยอดสุดยอดขนลุกเลยพี่น้อง ได้เว้าแล้วก็ขนลุก สุดยอดเลย
ทหาร ผู้การ
บักเขือบักถั่วบักแตงข้าวโพด มัน ผักทุกชนิดครับพี่น้อง ที่สามารถมาประกอบอาหาร ได้ พูนก็คนหลาย คนเต็มๆอยู่ ตอนแรก คิดว่ามาสิ บ่มีไผแล้วแต่ว่าคนนี่โอ้กำลังใจเต็มเปี่ยมสุดยอด สุดยอดอีหลีบ้านเฮา ใครนะ โอ้ ไหน ดูคนดิดูคนดิเต็มเลยอ่ะ ทุกคนมาให้กำลังใจ ปราสาทตาเหมือนธม อะไรนะ อ๋อ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก่อนดูบรรยากาศคนมาให้กำลังใจ พี่ๆทหารผ่านศึกไงทหารผ่านศึกผู้กล้านักรบ รุ่นพี่ เขาเรียกว่านะรบรุ่นพี่เนาะ น้ำถ่ายหน่อยดิ
สาเหตุที่นักข่าวถามอุ๊งอิ๊งอย่างหนัก นะครับไปสืบค้นไปติดตามมาอ๋อสาเหตุที่นักข่าวถาม เพราะว่ากัมพูชานะครับที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าเป็นเพื่อนกันสนิทกันกับคุณมาเน็ต นะฮะ สนิทกันกับฮุนเซน สิ่งที่เกิดขึ้นคือกัมพูชารุกคืบเข้ามายังประเทศไทยโดยมีหลักฐานและก็มีการวางระเบิดในประเทศไทยกว่า200 เมตร นะครับแต่รัฐบาลไทยกลับออกแถลงการจะเจรจาอดกั้นโน่นนี่นั่นยังไม่ยอมผลักดัน นะครับตอนแรกก็จะให้ทหารไทยลงจาก <coughs> ช่องบก นะครับให้ถอยมาจากช่องบกไม่พอจะให้ถอยมาจากตาเมือนธมนะแต่ทหารไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2ไม่ถอย นะครับภูมิธรรมเวชยชัยก็มีรายงานนะบอกว่ามีกระแสข่าวว่าจะปลดแม่ทัพภาคที่2นะแต่ต่อมาก็ไม่ปลดไม่ได้มีคิดจะปลดเลยไปมาสิ่งที่ตามมาก็คือภูมิธรรมก็เดินทางไปยังพื้นที่ กองทัพภาคที่2ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับโดยมีแม่ทัพภาคที่2ติดตามไปด้วย นะครับสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะก็ไม่ค่อยจะดีนัก การเหวี่ยงนักข่าวที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรฮะ ก็เกิดจาก สถานการณ์ทางการเมืองที่ถูกจี้เรื่องของการเสียดินแดนสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นถ้าเราจะเห็นเนี่ยตอนที่อุ๊งอิ๊งไปวีนนักข่าวเนี่ย นักข่าวทุกคนพูดเหมือนกันไม่ได้เกิดความขัดแย้งคือทุกคนนักข่าวก็เป็นก้อนเดียวกัน อุ๊งอิ๊งอ่ะ นะฮะ กำลังเป็นตัวปัญหา สถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนผมยกตัวอย่างในยุคของสมัครสุนทรเวชแบบนี้เลยอาการเดียวกันเลยสมัครทะเลาะนักข่าวอย่างเดียวกันเลย ไม่นานนะ จุดจบที่เกิดขึ้นก็คือนักข่าวรุมกินโต๊ะสมัครสุนทรเวช จนสมัครสุนทรเวชต้องไปนั่งพับนก ในสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่ประชุมงบประมาณ ไม่นานสมัครสุนทรเวชต้องพ้นจากตำแหน่ง นะครับเพราะไปรับผลประโยชน์เกิน 3,000 บาท นะครับ ขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทันที นะครับนั่นคือที่มา เอาละอุ๊งอิ๊งคราวนี้ก็ไปวีนนักข่าวนักข่าวเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่กับทำเนียบรัฐบาลเขารักกันนี่นะครับรู้ที่มาที่ไปเขารักยิ่งกว่าพวกเดียวกันคือเขารักประเทศ พอไปเหวี่ยงใส่นักข่าว นักข่าวก็บอกไม่มีปัญหา นะนี่คือสัญญาณอันตรายนะครับ ของอุ๊งอิ๊งนะครับเมื่อนักข่าวไม่เอาด้วยสื่อมวลชนเนี่ยไม่เอาด้วย คงเป็นคำตอบนะ ว่ารัฐบาลนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายและอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก สถานการณ์นักวิเคราะห์พูดเหมือนกันว่ากำลังบีบคั้นนะครับเข้าสู่คับขัน อันตราย10 วันอันตรายพูดตรงกันหมด แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะตอนนี้มันใกล้จบแล้ว ใจเย็นๆนะการเมืองมันมีเวลาของมันการเหวี่ยงของอิงยังสะท้อนวุฒิภาวะ ยังสะท้อนให้เห็นว่าเธอไม่มีทางออกอะไรแล้วนอกจาก สิ่งที่ทำได้ก็คือไปเหวี่ยงใส่นักข่าวแต่ยิ่งทำนะครับทำให้ความชอบธรรมของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั้นน้อยลงเรื่อยๆนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ